ระเบิดหนูยังไม่ได้สักลูก
เราต้องเราเราต้องรอจนกว่าทั้งสองคนจะโอเคขึ้น
<laughs> มีคนวิ่งบ้านผมไป
เอ้ยบอกว่าไม่ยิงดิ
อุ้ย
ใช่ไหม ฮะ ไปเก้าอี้ <laughs> หาพี่เนตร
อุ้ยเอาเผยยิง
พี่เนตรอยู่ไหน
ทีนี้ต้องไปแก้น้ำแล้วก็เฮเจอร์
อยู่ห้องไหนไม่รู้
เฮ้ยเหลือสองนาทีต้องใบ้นะ
เนี่ยห้องอะไร
อีกว่านั่งสองนาทีสิบกว่าเลย
อยู่ห้องไหน
อยู่ห้องที่มันมีเก้าอี้เยอะๆแล้วก็พี่เป็นเก้าอี้ ห้อง
เอ้ยช่วยเป็นหมู เย่
จริงเหรอ
เฮ้ยโคตรเนียนอ่ะ เฮ้ยโคตรเนียนโคตรเนียน
โอ้ my god
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งมาทางนี้นะ อย่ามาได้โปรด ฉันอยากมีชีวิตอยู่ เฮ้ยหนูรอดนะ เฮ้ยอยู่โกดังเฮ้ยอยู่โกดัง
โกดังโกดังเก็บของนี่หนอบอลอยู่เหมือนเดิมมันใช่ไหม
Now that's a lot of damage!
เนทสวัสดี เนท
พัสดุ
สวัสดีจ้าพี่เนทอุ้ยอุ้ย โอ้โหพี่เนทไม่เห็นน้องจริงเลย
วิ่งหนี อ้าพ่อจ้า
ดูจุ๊ดูจุ๊ ดูจุ๊ดูจุ๊
เฮ้ยเจียกเดินเจียกเดินเจียก
ดูจุ๊ดูจุ๊
เฮ้ยชุดเลยเอา
พี่เนทยิงน้องไม่ได้แล้ว
วิ่งหนีเฮ้ยไม่เห็นได้ยังไงวะ ไม่เห็นได้ยังไง
น้องมาจูที่เดิมมาจูที่เดิม
ไม่เห็นได้ยังไงกัน
พี่เนทสวัสดี
ฮัลโหล
อ้าวิ่งวิ่ง
พี่ยิงน้องไม่โดนหรอก
วิ่ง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  วิ่ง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 เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
เย้
เฮีย
วิ่งระเบิดระเบิด
อย่าอย่านะโอ้ยมันยิ้มอีกแล้ว
สวัสดีจ้า
เฮ้ยโคตรเกินเลย น้องปากเหนือ
โอ้ my god
ดูกำลัง
ไม่ไปรักสิ
ยุ่งแต่กับพี่เพชรหนูก็นะ
โอเค ไปอยู่นะ
สวรรค์อยู่สวรรค์ เฮ้ยคือรอดแล้วเฮ้ยรอดแล้ว
ไปอยู่นะ
เออ อ่า อ่าเย้ บัสบัส
ไปอยู่นะ
บนตู้เย็น
นี่ไงเป็นแก้วน้ำ
บนตู้เย็น
เฮ้ย ไม่ตั้งเกตเลย
ร้องไห้ที่เคยร้องไห้
มีเสียงทีวีเข้ามาหน่อยแต่ว่า กดน้อยแน่กดโกรธเจออ้า
น้ำมันนี่ไม่เห็นจริงเลย
<laughs> หนูเหยียบอยู่อ่ะ
พี่เนตพี่เนตกลับไปเป็นตุ๊กตา
ไก่กระตากระตา
ทำไมมันติดกับพี่อ่ะ
<laughs> อุ้ยแมปนี่โคตรใหญ่เลยอ่ะกันตา
อ๋อพี่เพิ่งเกิดมีไปตก
เอาบ้าสวัสดี
บายเลยไหม
เอานี่พี่เนตเหรอ
เอาไปวัน
น้ำมันยิงหน่อยแฮมเบอร์เกอร์
ไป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 อ้าโอ้ยจอจอกระตุกจอกระตุก
เป็น เป็นเป็นตุ๊กตา
จอกระตุก
เออจอกระตุกเลย
เป็นตุ๊กตา พี่พี่บอลหรือว่าพี่เบสไม่รู้เข้ามาเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาพี่ไปตั้ง
ห้องที่มันเป็นไอ้ตุ๊กตา
I love it.
อุ้ยตุ๊กตาอยู่ชั้นสองน้ำมัน
ตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา
อุ้ยใครปิดประตู
เยียบร้อยดิโอ้ยโอ้ยโดนตุ๊กตาเลย ป้าอย่าทำให้โดนถัง
Why are you running?
ตายเลย
Why are you running?
เย้ จังพี่แน่ ให้บ้านหนักใจเหรอ
พี่เป็นสีเขียว โอ้สวัสดีบ้า
<laughs>
โอ้ my god
เออ
โคตรเหนื่อย ซูเปอร์ ซูเปอร์
สวัสดีจ้า
เหลือจะเชื่อ
พี่เนี่ยอยู่อำเภอนะน้องวอนพี่เนี่ยดุอ่ะ
เมียยุงได้ปะ
พี่เนี่ยไม่ยิงน้องอ่ะ เฮงโก
โคตรเนียนนะหนู หนูโคตรเนียนเลยพี่เบส
พี่เนี่ยอยู่กันมาเลย
โคตรเนียนนะหนู วิ่งดิ ก็อยู่เอา ยืนอยู่ตั้งนานไม่มีใครเห็น เฮ้ยพี่บิ๊กไม่มีใครยิงได้ เบกไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์เบกหมวก
ทุกคนยิงเราไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงไม่ได้โอ้ยยิงเพื่อ
เนี่ยขึ้นมาแล้ว
อย่าชนะ
ไอ้ยาเลยเกือบเกือบเลยนี่ ยังนิดเดียวเลยนี่